สวัสดีค่ะ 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 รายงานข่าวสาวโปพราน วันนี้มาบ้านน้องเพ็ญ แต่ที่นี่คือสุสานของชาวเยอรมนี ก็ก่อนที่เราจะไปไหนกัน เราก็มาเจอกันก่อน ทักทายกันนิดนึง
<chuckles>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอให้เที่ยวให้มีความสุขนะคะ
จ้า
แล้วก็
มีความสุขแน่นอน เพราะว่าแดดก็ไม่ร้อน
อากาศดีมากเลยพี่
อากาศดีมาก
เดี๋ยว
เสร็จก่อนที่จะมาที่นี่ก็ไปบ้านน้องเพ็ญแล้ว โอ้ยต้อนรับอย่างดีได้กินขนม
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะ รอบๆบริเวณ
จ้า
แล้วก็
เนี่ยดูคนนี้ด้วยจ้ะ คนนี้ค่ะ
<chuckles> วันนี้พี่เขาแบบมาแบบสวยงามมาก
<laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ